สวัสดีทุกคนชาว sakuraschool simulator วันนี้ก็พบกับช่อง Lelemon TV อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะพาไปรีวิวห้องเรียนที่เราแบบใช้ทำละครสั้นนะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้อง gifted เลย เข้าไปกันเลย เอาปุ่ม home ออกเพื่อจะได้อรรถรสในการรับชมนะทุกคน ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่มีเพื่อนๆในห้องเรียนของเรา เพราะว่าเราปิดโหมดนะทุกคน ปิดแบบเอา girl กับ boy แล้วก็ teacher ออกนะ มันจึงไม่มีคนนะทุกคน มาสนใจในเนื้อหาของเราวันนี้กันเลย เราแบบตรงนี้ก็คือแบบตั้งใจทำมาก แล้วคือแบบ เออ มันดีอ่ะ มันมีแบบพวกโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเป็นห้องเรียนในฝันเราเลยแหละ และก็เชื่อว่าเป็นห้องฝันของ เอ้ย ห้องเรียนในฝันของทุกๆคนด้วยนะ นี่ก็จะแบบสวย มันก็ต่างจากห้องเรียนของห้องอื่นอยู่นะ นี่ ห้องเรียนจะเป็นแบบสีฟ้าแจ๊ดเลย แบบมีความไฮโซหรูหรานะทุกคน ก็จะมีเครื่องปริ้นด้วยนะ แบบสำหรับนักเรียนแบบทำงานในห้องเรียนไม่ต้องแบบออกไปสหกรณ์อะไรอย่างงี้นะ แบบก็แบบจินตนาการไปเอง สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย